สีเขียวดีดีเซ็กซี่สู้ซ่าเก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นผ่านมาเห็นไหมสีแดงเขาผ่านมาเห็นไหมน้ำเงินเขาผ่านมาเห็นเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวย
มาเห็น ช้า ช้า
คุณพี่ฝากเช็คหนูด้วยค่ะ
เออพี่ดา มองไม่เห็นอะ ทำไมเราดูดู
แค่แค่เราเออเมื่อกี้
ทำไมเราอยู่ตัวเตี้ยๆกันอะ
มอง
พลังดีดามากเลยอะ
ได้ไหมคะ เขาอะ
ได้ยินเสียงพวกเราไหมคะ
ตัวแม่แต่หน้าพ่อ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับแก๊งนนแฟมนะคะ เราจะมาแนะนำตัวแบบฉบับเวอร์ชันนน power puff นนแฟมนะคะอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะน้องชื่ออะไรอ่ะน้องชื่ออะไรอ่ะน้องชื่ออะไรอ่ะน้องชื่อเดี๋ยวนะมึงยังไม่ตอบอีกกูถามตั้งนานแล้วยังไม่ตอบอีก
จบ
ชื่ออะไร
ชื่อชื่อดีมชอบลิฟอวัยวะ
อะไร อะไร กูบางทีก็เหนื่อยนะยังไงอ่ะชื่ออะไรเอ้าน้องชื่ออะไรเอ้าน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ปางชอบ
ชอบ
ยาน
ย่อ
อวัยวะ
อ้าว โอ๊ยเปลี่ยนคนอ้าวน้องชื่ออะไร
ไม่
น้องชื่ออะไร
ไม่น้องชื่อดิงชอบน้องชื่อดิงชอบทำตาปิ๊งปิ๊งปิ๊งอวัยวะ
อ่ะ
อ๋อไม่อวัยวะ
เออรอดอยู่คนเดียวอ่ะเออเออรอดรอดอยู่คนเดียวเดี๋ยวคอยดูนะทุ่มหนึ่งยังได้อย่างนี้อยู่ป่ะนะเดี๋ยวคอยดูพลังนะดูพลังนะต้นคะตอนนี้เราอยู่บรรยากาศงานกีฬาสีนนทนนท์นะคะที่ฉันกินมาม่าอ่าไวๆรสต้มยำกุ้งไปด้วยแล้วก็ให้ดูบรรยากาศนะคะคือยิ่งใหญ่เกรียงไกรอลังการมากเกทุกคนเดี๋ยวพาไปดูตอนนี้ได้อยู่สีเขียวนะคะนี่ค่ะสีเขียวของเรา
ได้ไหม
ดุดันพลังแฟม Power Puff Fam นะคะนี่ อลังการเอาพร้อมไหมเอาไปไหนล่ะพร้อมไหม เอาเอาไม่เงียบยังวะเฮ้ยเออพร้อมไหม พร้อมป่ะเชอรี่ โอ้โหโห ดีนะ เอ็ม ซี ไปแล้วอ่ะ ดีดสุดเออดิฉันชอบ energy มากเลยนะคะ
เมื่อกี้คือบัง
ดีดมาแต่ตีสามนะคะตื่นมาฉี่
ห้องน้ำค่ะ
เออขอบคุณค่ะอู้
การเดินทางของความสัมพันธ์การสมรสอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบมา
รู้สึกเขามีขุนช้างขุนแผนมาด้วยหรือเปล่า
เฮ้ยนี่เขามีเอ่อสีแดงจะมีน้อง
สแลปคิสด้วยนะคะ
รูปหล่อมากๆนะ
มีนาแล้วเมื่อไหร่จะมีนนท์
เออ
ไลน์มีไว้ให้ทักรักมีไว้ให้นนท์
เออ
เอ อ ป้ายสุดท้ายอ่านไม่ทัน
ครับดาวครับ
เราขออนุญาตให้ทุกๆท่านนะคะ เดินทางเข้าสู่ที่ของตัวเองก่อน ขออนุญาต
งานเปิดสตูมาให้นนทนนท์อย่างนี้เลย
อ๋ออันนี้ว่าทำไมต้องมาดูอันนี้
กูอ่านตามสคริปต์
ไม่ใช่ เพราะว่าจอ แอล อี ดี มันแพงไม่จริงนะไทยอ่ะเราซวยกันหมด เออ
อ่านนี่จริงจังแล้ว
แต่อันเนี้ยจริงจังแค่ไหนอ่ะ มันก็จะออกมาดูไม่จริงจังอยู่ดีป่าวะ
ลักษณะ
สองหนึ่งเปิดงานค่ะ
โอ้ยพระเจ้าประคุณลุนช่องจะหล่ออะไรขนาดนั้น หล่อ หล่อ หล่อมากหล่อมาก
เขาไม่ได้พูดอะไรเลย
โอ้ยหล่อได้อีก
เอาแล้ว โอ๊ยพวกเขามีไมค์แล้ว
เพราะเขามีไมค์แล้ว
เราไม่ต้อง
ผมว่าเขาทำเกี่ยวกับเชื้อเพลิงหรือเปล่าสีเขียว เออแต่ถือว่าทำได้ดี ทำได้ดีทำได้ดี ไปไปเจ้าได้ไหนเนี่ย เมื่อกี้เขามีจสร้อยวอมาบอกให้ปิดเรื่องรถหน่อย
หล่อหล่อชิบหายหล่อโคตรโคตร ใช้คำว่าตลกได้สุด ทำไมหล่อขนาดนี้ โอ้ยตายแล้วคุณพ่อคุณแม่เอ้ย หล่อพระเจ้าประคุณลุนช่องหล่อ หล่อโคตรโคตร
เขารู้สึกยังไงกับลูกทีมบ้างวันนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นสีทุกคนเลยแหละ
อ่า
จริงๆเราดีลกันไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะแกล้งอ่อนให้ก่อน
อย่าบูบี้ดิ
ขอบคุณมากเป็นคลิปถ่ายเหมือนบันทึกวิดีโอสุดท้ายก่อนที่ ไม่โดนเขาเก็บแรง
บูบี้เหรอ
ทำไมคนพ้องคนนี้เขาแข็งแรงนี่เขาจริง เพราะว่าสีเขียวเขาเก็บแรงเพื่อได้แชมป์ถูกไหม
คนเดียว
รวมพลังวันนี้เพื่อนนทนนท์ อัดวิดีโอทำไมวะ เออ
ใช่วันนี้อบอุ่นมากนะดาวนะ
อยาก
ท่อนเดียวได้ไหมท่อนเดียวเลยท่อนเดียวเลย
อยากฟังทุกเพลง
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบร้องแทนหน่อยดิเสียงไม่มีแล้วอ่ะนี่
เอ้
หวานเจี๊ยบช่วยหน่อย
ย อยากฟังทุกเพลง เอาจริงเหรอ
จะอยู่ตรงนี้ยังไง เอาที่เธอต้องการ แต่สุดท้ายแล้วเธอก็กลับไปหาเขา ไปคุยกับเขาดีๆเธอไม่ต้องกังวลเรื่องราว ฉันก็ทำให้เธอไม่เหงาเพราะว่าตรงนี้คือแค่แค่ที่ทำเธอ
ใกล้มากอุ้ย
จะจำ